ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 คันนี้ ACV 51 มาเติมน้ำยาครับ ทำคลิปเอาไว้ดู ACV นะ ครับผม คันนี้เติมยาครับ เติมยา เติมยาเต็มแล้วครับ ก็มาเย็นข้างเดียว แอร์เย็นข้างเดียวครับ คันนี้ปัญหาแอร์เย็นข้างเดียว ตอนนี้ลงมาเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ 4 องศาครับ ตอนมาในข้างคนนั่งไม่เย็น ตอนนี้เย็นแล้วครับ 4 องศา ข้างคนขับเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้ 3 องศาแล้วครับ 3.9 อันนี้ 4 จุด อะไร 4.7 อันนี้ 3.9 นะครับ 4.7 4.6 3.7 เมื่อกี้ 3.9 อันนี้ 4.4 4.2 มา 3.9 แล้ว 3 เท่ากันนะครับ อันนี้ 3.9 อันนี้ 3.2 3.2 3.7 ข้างนี้เย็นไม่ดีครับ ข้างนี้เย็นไม่ดี ตอนนี้เย็นพอเท่ากันนะครับ 3.5 3.0 โอเค High pressure ไม่สูงครับ High pressure ก็ไม่สูง Low ก็ไม่สูง 30 29 28 29 High 100อันนี้รู้สึกว่า control valve จะทำงานนะครับ control valve ทำงานครับ High pressure ลดลงมาแล้ว High pressure ไม่สูงครับ โอเคทีนี้ พัดลมทำงาน โอเค 2.2 องศา ข้างนี้แซงไปแล้วครับ ข้างนี้ 2.4 ข้างนี้ 2.4 ข้างนี้ 2.2 ข้างที่มาที่ไม่เย็นนะฮะข้างนี้ไม่เย็น ตอนมาไม่เย็นในลงไป 2.2 องศานะครับ แต่ข้างที่เย็นเหลือ 2.4 องศา ก็ 2 องศาใกล้เคียงกันครับ รถวิ่งไป 50,000 กว่าโลครับ รถวิ่งไป 54,856 กิโล รถคันนี้ใช้น้อยครับใช้น้อยใช้น้อยมากเลย รถปี 16 acv 51 ปี 16 แต่รถใช้น้อยครับรถใช้น้อย ตอนมาข้างนี้ไม่เย็นครับข้างนี้ไม่เย็น มาข้างซ้ายนี่จะไม่เย็น ข้างขวาเย็นซ้ายไม่เย็นน้ำยาขาดเบื้องต้นน้ำยาขาดครับ น่าจะมีที่รั่วที่ซึมอาจจะเป็นคอยเย็นครับ สันนิษฐานเป็นคอยเย็นอันนี้รุ่นนี้ โอเคครับเติมยาเรียบร้อย